เออพี่น้องมื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาแล้วมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
พาพี่น้องบ่าวอีสานสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกเนาะ มาหน้ากะ สิไปเบิ่งเห็ดปวกเนาะพี่น้องบ่อนมันเคยออกเนาะบ่ได้ไกลจากเถียงนาดอกพี่น้อง ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บเนาะ เห็ดปวกออกช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
อันอยู่ไร่อยู่นาเป็นแนวใดกูมื้อนี่
เที่ยงตัวนั้นคือบ่โจม้ออกมา
โอ มีแต่หลัง บ่มีหน้า
โอ้มันย่อบ่ได้เลยนะ
เอาแม่จะมาเก็บเห็ดปวกนี่พี่น้องนี่เห็ดปวกนี่เอามาเอามา นี่หมูมันเอามาถุงยางนะ
เอา
อ่าจิ้มมาดู จิ้มดูเล็ก นี่
โอ้ยเสียบตีนเลย
ได้หมูมันนี่ เออใส่มา นี่เป็น เห็ดปวกอึดมันเกิดพี่น้องเกิดจะแถวเถียงนี่ จิ้มเอาเออ ป้ามาจิ้มก็ไว้ลีนี่ นี่ผู้จิ้มเห็ดปวกนี่
โอ้ย
โอ้ยแขวแห้ง จิ้มมาจิ้มมา
เอา
หาอีดูหมูมานะ เราหาดู อืม เบิดตัวนี้บ่ไปไปไป ได้พอแกงนี่นี่ อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยได้เห็ดปวกมันเนี่ย แกงเห็ดปวกกินได้ไหมนี่
มาอยู่บ่
ฮะ เออเขาก็สิไปแล้วว่าเขาบ่ไปแล้วก็ย่าหัวเขาแล้วบัดนี้
สองเที่ยวนะ
เออ เอามาขูดมาขูดดู มาขูดตีนเห็ดดู ขูดนะไม่เล็ก
ต้องถัดคอยนะเบิ่งบ่ได้จักเทื่อ
อืม
เจ้าหน่อยก็สัญญาณเบิดยักก็จะกันนั่นอันนี้
อืม นี่มือขูดเห็ดพี่น้อง นี่
เดี๋ยวจะถ่ายเฮา
อาขูดไม่เห็ดนะ
<laughs> เดี๋ยวจะถ่ายเฮา
อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บรรยากาศอยู่หน้ามือนี่ นี่ก็พื้นลงเตาพี่น้องเอ้ยนี่พื้น เสียลงเตานี่ เออ มีแต่ดนใหญ่ๆ ปาโต ยามหนาวเขาไปนอนอยู่นี่จะว่าคักอันนี้นะ เตาเตา